สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเลมอนเค้กปอนด์กันค่ะ ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆสามารถไปดูส่วนผสมกันได้เลยค่ะ พี่ได้แปะไว้ให้ด้านหน้าส่วนที่จะถึงตรงนี้นะคะ ตรงสีเขียวนี้เลยค่ะ มีปริมาณให้ครบทุกอย่างสามารถแคปไว้ได้นะคะ มาลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำเลมอนค่ะ เทผสมกันไว้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็พักไว้เลยนะคะ มาต่อกันที่ส่วนของไข่ไก่ค่ะ ก็จะมีไข่ไก่ผสมกลิ่นวานิลาไว้นะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ตีไว้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเนยเค็มนะคะ ที่พี่ใช้วันนี้ค่ะ เอาออกตู้เย็นมาสามารถตีได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ละลายหรือว่าอุณหภูมิห้องค่ะ ถ้าใครใช้เป็นเนยจืดก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ พอใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ตีด้วยความเร็วระดับกลางนะคะ เมื่อกี้ตอนที่ตีเนยเปล่าๆก็จะเอาเบาๆค่ะ นี่นะคะ ตีให้จนขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ พี่ก็จะย่นเวลามานิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆดูแบบนี้ค่ะ อันนี้คือตีเสร็จเรียบร้อยประมาณ ห้า นาทีก็จะได้แบบนี้นะคะ ปาดตรงขอบๆที่เลอะลงมานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปทีละนิดนะคะ แบ่งใส่ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งค่ะ แต่ละครั้งที่ใส่ไข่ลงไปให้ตีประมาณสัก สามสิบ วินะคะ ค่อยเติมอีกรอบนึงค่ะ ทำแบบนี้ทุกรอบค่ะ จนกว่าจะหมดไข่นะคะ ก็แบ่งทำเป็น ห้าหก รอบค่ะ เดี๋ยวพี่ก็ขอตัดไปตอนที่ตีเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ใส่ไข่ไปทั้งหมดแล้วค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เนื้อครีมก็จะประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมปาดขอบด้านข้างลงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูลงไปนะคะ นำแป้งกับผงฟูผสมกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วร่อนลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยๆตะล่อมแป้งนะคะ ให้เข้ากับเนื้อครีมจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ สังเกตดูนะคะ ไม่ให้เหลือฝุ่นแป้งอยู่เลยค่ะ พอผสมเนื้อครีมเข้ากับแป้งเรียบร้อยแล้วก็มาใส่น้ำเลมอนกันค่ะ ที่เราผสมน้ำตาลไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ส่วนของเนื้อเค้กเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ไปเตรียมเทใส่พิมพ์กันได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเทใส่พิมพ์ค่ะ นำกระดาษไขนะคะ มารองพิมพ์แบบนี้ค่ะ พิมพ์ที่พี่ใช้วันนี้ก็เป็นขนาด สิบสอง เซนคูณยี่สิบ เซนนะคะ ลึกก็น่าจะประมาณสัก หก เซนค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านบนก็ปาดด้วยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เคาะเคาะสัก สองสาม ทีค่ะ ตอนนี้พี่ก็ได้อุ่นเตาไว้เรียบร้อยค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ พัดลมเปิดไม่เปิดก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ตอนแรกจะใช้เวลาอบ สิบ นาทีก่อนนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เสร็จแล้วลดไฟเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ อบต่อประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะคะ ตอนนี้สุกเรียบร้อยก็นำออกมาวางไว้ค่ะ ยกออกจากพิมพ์เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่กระดาษไขแบบนี้ไปจะเอาออกง่ายค่ะ ผึ่งไว้จนกว่าเค้กจะเย็นสนิทนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำซอสเลมอนราดด้านบนกันค่ะ ตอนนี้เค้กก็เย็นเรียบร้อยนะคะ มาผสมซอสก่อนค่ะ ก็จะมีไอซิ่งนะคะ แล้วก็น้ำเลมอนค่ะ ปริมาณพี่ใส่ไว้ให้ด้านหน้าหมดแล้วนะคะ สำหรับซอสเลมอนนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเยอะๆก็ทำเยอะได้ค่ะ ปริมาณเรากะเองได้เลยนะคะ นี่ค่ะ คนให้ข้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ราดลงไปด้านบนได้เลยค่ะ ของพี่จะราดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบเยอะๆค่ะ สำหรับซอสถ้าใครไม่อยากให้ไหลลงด้านล่างแบบนี้ก็ใส่ไอซิ่งเข้าไปนะคะ ให้ข้นๆกว่านี้ค่ะ พอราดซอสเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาแต่งหน้ากันนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆสามารถแต่งอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าใครไม่แต่งเลยก็รอให้เซ็ตตัวก็ตัดทานได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ พร้อมตัดเสิร์ฟแล้วนะคะ เวลาตัดแนะนำให้ใช้มีดหั่นขนมปังนะคะ จะได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าด้านบนเขาจะแข็งๆเซ็ตตัวไปแล้วนะคะ ถ้าเราใช้มีดกดลงตรงๆ ก็อาจจะทำให้ยุบได้ค่ะ ของพี่จะใช้เป็นมีดหั่นขนมปังแบบนี้นะคะ จะได้ง่ายต่อการหั่นค่ะ สูตรนี้นุ่มอร่อยมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันค่ะ นี่นะคะดูด้านในกันเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ